ค่ะนะสิเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ หญิงก็เลยต้องมาที่นี่ด้วยตัวหญิงเอง
เรื่องใหญ่
เรื่องอะไร
ช้างเอากัน
บ้า
เฮ้ย พูดจาอะไรเนี่ย
เห็นหน้าองค์หญิง
อย่าง
เอางาชนกัน
ตอนนี้รู้หรือเปล่าว่าการศึกเกิดขึ้นเสด็จพี่ชเวลอง ถูกเสด็จพี่อลองยาจับตัวไปไม่มีคนไหน ที่จะช่วยเหลือเจ้าพี่ได้ มีเพียงท่านเท่านั้นมังราย
หน้ามันไส้
ที่เคยจับกบฏเสด็จพี่อลองยาได้หญิงขอร้องแหละนะช่วยหญิงสักครั้งถ้าไม่เห็นแก่หญิงก็เห็นแก่บ้านเมืองของเราที่กำลังจะได้รับความเดือดร้อนท่านต้องการสิ่งใดบอกกับเราเว้นไว้แต่ดาวกับเดือนที่เราหาให้ท่านไม่ได้
หม่อมฉันยินดี จะไปทำภารกิจในครั้งนี้
จริงนะ
แต่มีข้อแม้ ถ้าเกิดช่วยกลับมาได้ ข้าพเจ้ามังลาย ขอแต่งงานกับองค์หญิงพระเจ้าค่ะ
ฮะ
ไอ้มังลายเบ
ตายแล้วตายแล้วเอ้ย
เออเอาสิเอา แต่แต่
เอ๊ะ
เออเออ
วางดาบ
เอ๊ะ
โหติดโซ่เฮียเนี่ยไม่ได้เอามาเป็นละเลย
ขยี้ใหญ่เลย ขยี้ใหญ่
ไอ้เหี้ย
เจ็บด้วย
มันคงมันคงไม่มั่นใจว่ามันไปครั้งนี้จะได้กลับมาเปล่า
ทำไมอ่ะ
เล่นทิ้งทวนบ้างไอ้สัส ไอ้ปากเหี้ย คุยกับใคร
เห็นว่าพระธิดาเจ้าคุยกับใคร
เออมึงต้องคุยกับคนอย่างนี้ เหมาะกันเด็ก
เห็นว่าพระธิดาเจ้ากำลังได้ยากออกออดให้ไปช่วยเหลือ
เดี๋ยวนะ
เจ้ากล้า
เดี๋ยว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 
ที่จะเทียบเคียงบารมีเธอ
กันชนะใจเย็นๆก่อน
พระเจ้าค่ะ
ฟังหญิงก่อน มังราย
พระเจ้าค่ะ
ในเมื่อท่านกล้าขอ หญิงก็กล้าให้ถ้าหากว่าช่วยเสด็จพี่กลับมาได้แล้วเราก็ สุรัตน์วดีจะแต่งงานกับท่านมังราย
ขอพระทัยองค์หญิง เฮ้ย อย่ารอช้าเลย อย่าไปฟังเสียงน้องเสียงกา
คุยกับมันก่อนนะ